อ่ามันเป็นรถที่ได้ต่อมาจากพ่อครับ แล้วก็คือมันมี story มีเรื่องราวประมาณว่า คือพ่อผมใช้มาตั้งแต่แกยังหนุ่มๆ แล้วทีเนี้ยคือประมาณว่าการทำธุรกิจอยู่ใต้แล้วแกล้มละลาย โดนเพื่อนหักหลัง
เพื่อนพ่อหักหลัง
ใช่
หมดตัวเลยไหม
หมดตัวเลยไม่เหลืออะไรเลย เป็นเถ้าแก่ใหญ่อยู่ทางใต้ แต่ก็หมดตัวเลย
จากที่ขี่รถเบนซ์
ค่ะมีคนขับรถให้นั่งเลย
แต่วันหนึ่งไม่ไม่เหลืออะไรนอกจากคันนี้
ใช่ โดนฟองล้มละลาย
พอเพื่อน
เพราะเพื่อน
โอ้เชี่ย
ไม่เหลืออะไรเลยเหลือคันนี้คันเดียว ก็เลยว่าอยากจะเก็บสภาพมันเพราะมันเป็นรถของความทรงจำของผมด้วยครับ
สวัสดีครับ เอสโมโต Thailand ครับ วันนี้ พี เอส อยู่ที่จังหวัดนครปฐมอีกหนึ่ง อี พี ครับ แล้วก็วันนี้ผมพามาดูรถที่มี story เรื่องราวที่คืนคมและขมขื่นและ พี เอส อยู่กับเจ้าของคนนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรฮะ
ชื่อนัทครับผม
นัทตั้งแต่ละครต้นเรื่องที่ที่เล่ามานี่มันคือความจริงใช่ไหม
ความจริงครับใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ชีวิตพ่อจากคนรวยนี่เหลือมอเตอร์ไซค์คันคันนี้คันเดียวเลย
ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
พ่อหักมาเพื่อน
ใช่ครับโดนเพื่อนหักหลัง
เพื่อนพ่อหักหลัง
ใช่
หมดตัวเลยไหม
หมดตัวเลยไม่เหลืออะไรเลย เป็นเถ้าแก่ใหญ่อยู่ทางใต้ แต่ก็หมดตัวเลย
จากที่ขี่รถเบนซ์
ค่ะมีคนขับรถให้นั่งด้วย
จริง
ใช่ครับ
แต่วันหนึ่งไม่ไม่เหลืออะไรนอกจากคันนี้
ใช่ โดนฟองล้มละลาย
พอเพื่อน
เพราะเพื่อน
โอ้เชี่ย
ไม่เหลืออะไรเลยเหลือคันนี้คันเดียว
เราก็เลยเลือกที่จะปั้นคันนี้ขึ้นมา
ใช่ครับปั้นในคันนี้ขึ้นมาเพราะมันเป็นแบบรถในความทรงจำผมด้วย แล้วก็เป็นมันมี story อ่ะมันอยู่กับผมมันทุกช่วงวัยเลย
ตอน ตอนนั้นน้องเห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อไหม
อ่าจำได้ลางๆครับ แต่ก็คือแบบเรามาโตที่นครปฐมตอนแรกพอเราอยู่ที่ใต้ใช่
อ่า โอเคเดี๋ยวแน่นอนครับคันนี้สุดมากสุดของเขาในสายของเขาเลยเดี๋ยวเราไปชมรถของน้องกันครับว่ารถที่มี story ชีวิตมากมายเหลือเกินคันนี้ออกมาในรูปแบบไหนและทำโดยช่างอะไรเดี๋ยวเราไปดูรีวิวคันนี้กันเลยครับไปชมกันเลยนัท
ครับผม
คันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยนี้
คันนี้แหละครับเอาเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
ครับ เอาตรงไหนดี
เอาตรงชุดหน้าก่อนก็ได้อ่ะชุดหน้า
ตรงไหนก็ได้ ขอแบบชุดสีก่อนได้ไหมถ้างั้น
อ่ะชุดสีครับชุดสีทำที่ช่างเบนฮะช่างเบนดอนประดู
เบนซ์สระบุรีหรือเปล่าคะนี่
ไม่ไม่ใช่พี่ดอนประดูเป็นอ่าใช่ครับมันจะเป็นชุดสีโครงครับแข้งเครื่องทุกอย่างทำกับเขาหมดเลย
ฮะ ดอนประดูนะ เหรออันนี้เขาเรียกสีแดงอะไรทำไมแบบในกล้องมันสวยวิบวับอย่างงี้
ใช่ครับ อ๋อ แดงแก้วครับสติ๊กเกอร์โฮโลแกรม
แดงแก้ว
ใช่ครับ
เป็นสี ทู เค
สี่ทูเค
โอ้โหคันนี้ทำเท่าไหร่นี่
โอ้ทำรวมรวมๆสามหมื่นกว่าได้แล้วครับพี่เกือบสามหมื่นอ๋อชุดสีอ่ะชุดสีตอนนั้นมันไม่แท้เบิกเป็นชุดสีซื้อมาทำสีใหม่นะฮะใช่ครับ
ไม่หมายถึงชุดสีนะ อืม ทำสีกับช่างเบนซ์นี่ทำไมถึงถึงศรัทธาช่างเบนซ์ดอนประดู
อ๋อทำสีสวยพี่เห็นทำสีเขาช่ำดีผมเห็นในรีวิวเขาในช่องเขา
อืม ครับเฮ้ยแต่สีฉ่ำมากเลยนะ
ครับผม
วันแรกกับรถคันนี้ที่มากับสภาพณปัจจุบันนี้แตกต่างกันมากไหม
โอ้ แตกต่างกันมากเลยครับผมมีรูปอยู่อืม
ประมาณไหน
แตกต่างกันเยอะเลยครับมากๆเลยอะ
ครับ
ใช่ครับผมแบบตอนนั้นมาล้อยังเป็นซี่ลวดอยู่เลยฮะ
เอาเหรอ
อ่าข้างหน้ายังไม่มีชุดดิสชุดอะไรเลยใช่
แล้ว แล้วสีเป็นยังไงครับตอนตอนที่มาวันแรกเลยสีแดงงี้เลยไหม
ไม่ครับอืมเดิมๆของมันเป็นสีดำครับ
อ๋อดำเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นดำดำแบบดำกับตัวรถดำเดิมๆอะฮะ
อ่ะ
ยังเป็นชุดสีบังลมเดียวกับสีตัวรถจะเป็นสีดำโอ้สุดยอดเลยพี่ก็กลางชุดสีแตกเละเทะหมด
เกิดกลางเลยไหมนัด จริงเหรอ จนมาเป็นคันนี้ในสภาพ
แบบนี้
แบบนี้ณปัจจุบันช่างเบนซ์ใช้เวลาทำเยอะไหมคันนี้
ใช่ครับ ครับผม อืม
สามปี
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
อ๋อนึกว่าสามปี
ปันปันจากสภาพนั้นมันเป็นแบบนี้ประมาณเดือนหนึ่งแบบทำสีโครงใหม่
อ๋อ
ทำใหม่ทุกอย่างไอ้เครื่องเอาไปยิงทราย
ครับยิงทรายยิงที่นี่
ที่นี่หมดครับทำที่ช่างเบนทั้งหมดเลยระบบ
ครับผม ถ้าใครอยากจะทำสียิงทรายนะครับระบบ สี่ ทู เค ก็ติดต่อทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับช่างเบนซ์ดอนประดูนะครับดูงานคุณภาพจริงๆแล้วก็นี่ใหม่หมดเลยคุณผู้ชมนี่ฝีมือเขานะ
ใช่ครับ
ใครอยากทำแบบนี้มีส่วนลดพิเศษครับจากปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ลดพิเศษเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะครับผมติดต่อ Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
ครับ
น้องนัทพามาดูรถกันเลยว่าคันนี้มันคือ Dream อะไรเอ่ย
คันนี้เป็นดีมท้ายมนครับ
ท้ายหมดเหรอ
ท้ายมนครับแต่บางบางทีมันจะเป็นเขียนตรงว่าดีมทูหรือดีมเอ็กเซล
กับ อันนี้คือรถที่คุณพ่อโดนโกงเหลือคันสุดท้ายจริงๆเลย
จริงๆเลยใช่ครับ
ไม่ใช่รถที่ซื้อมาจากจากข้างบ้าน
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
โอ้โห
มีรูปตอนเด็กมีทุกอย่าง
คันนี้หมดสามหมื่นกว่า
ใช่ครับได้
ต้องมี
ตรงนี้
บอกเมียเท่าไหร่วะ
เออไม่
ฮะ บอกเมียเท่าไหร่
<laughs> ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่กี่พันไม่กี่พันใช่ปะ
<laughs> ไม่กี่พัน
เมียมีวะเนี่ย
ไม่ไม่มีพี่ไม่มี
อ๋อ ช่วยตัวเองต่อไป
<laughs>
<laughs> หมายถึงดิ้นรนต่อไปอ่าครับผม
อ่าครับครับครับ
อ่า คือใหม่หมดเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
อ้าวพี่ดูตะกร้าตะกร้าใหญ่เวอร์
ตะกร้าเป็นของดีมซูเปอร์คัพครับเอามาใส่เพราะว่าแบบเราขับซื้อของซื้อแกงอะไรเงี้ยมันก็แบบใหญ่กว่าเดิมเยอะ
อืมผู้ใหญ่นะ
ใช่ครับ
พี่ว่าจุ แน่นๆเลย
ใช่ครับแบบเดิมๆเน้นแบบรถแม่บ้านอะไรเงี้ยครับผม
ครับ อ่าต้องหาแม่บ้านแล้วมั้งอย่างงี้นะนัท
<laughs> ครับ
ตามนั้นเอามาดูที่ระบบไฟหน้าสวย
ระบบไฟหน้าเป็นไฟตาเพชรครับพี่แล้วส่วนไอ้ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเดิมปกติ
พวกนี้แท้ไหม
อ่าถ้าเป็นตัวนี้แท้ติดรถมันไม่อยู่ละมันกรอบมันแตกหมดละอันนี้จะเป็น
อันนี้เบิกแท้หรือว่าอะไหล่เทียม
เบิกเบิกเบิกเทียบอันนี้ไอตัวไฟเบิกเทียบใช่ครับ
เอางานเทียบ อ่า
ไอตัวไฟตาเพชรก็เป็นของแต่งของเขาอยู่แล้ว
ครับผมไฟหน้าออกไฟผ่าหมากออกไฟเลี้ยวออก
เลี้ยวออก
โอ้แม่งแจ่มว่ะ
ครับผม เลื่อนมาดิจิตอล
นี่เอาเขาโชว์ครับต้องไปดูแล้วแหละ
นะฮะ มาดิจิตอล
นี่ ทำให้ตามยุคตามสมัยไปแล้วอ่ะ
ครับผม เนี่ย
นะ
ระบบไฟช่างเบนซ์ไล่ให้เรียบร้อย
เรียบร้อยออกหมด
เรียบร้อยเลยครับใช่
น้ำมัน
น้ำมันไม่มี <laughs> ไม่ได้ใส่ไว้
อันนี้อันนี้สามารถดูจากหน้าจอได้หมดเลยใช่ไหม
ดูได้จากหน้าจอได้หมดเลยจริงๆจะมีเกียร์อยู่ตรงนี้แล้วก็หน้าจอใช่ครับแล้วก็มี
มันเป็นเรือนไมล์ของอะไรเอ่ยของจีน
เป็นเรือนไมล์ของอินโดไอยของมาเลถ้าผมจำไม่ผิดแต่เหมือนว่าผมซื้อผ่านไอ้พวก Shopee Lazada พวกนี้เขาก็เป็นอิน
อ่าอันนี้แทบไม่ต้องแปลงเลยใช่ไหม
แป้งครับ
แปลงเหรอ
สายไฟไม่ตรงอันนี้ต้องถามที่ช่างเบนอีกทีหนึ่งว่าเขาจัดการให้ผมหมดเลย
อ่า แต่ที่ครอบมันมันมันดูเข้าล็อกอะไรหมดเลยนะ
ใช่ครับมันเป็นของตรงรุ่นของเขาไอ้ตัวตัวเนี้ยใช่
แบบนี้ราคาเท่าไหร่จำได้ไหม
ตอนตอนนั้นตอนที่ผมได้มาอยู่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบบาทประมาณนี้
เก้าร้อยเก้าสิบบาทไม่แพง
ใช่ ไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงฝั่งนี้แบบเออสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นี่แบบแนวแบบคาวาอิญี่ปุ่นจ๋าเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นฮอลโลแกรมฮอลโลแกรมใช่ครับ
อ่า
แล้วก็มี อ่าสวิตช์คันเกียร์ใช่ไหมไอตัวแตะเกียร์
ครับผม
เป็นของสายฟ้าครับงาน
คันเกียร์สายฟ้า
ใช่ครับแล้วก็เป็นขาตั้งของหนุ่ยอ่ะ
ครับของนั้นหน่อยนะ
นะหนุ่ยใช่น็อตก็เป็นไล่น็อตเลสทั้งหมดทุกจุด
อันนี้ถูกยิงยิงทรายขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำสีขึ้นมาใหม่ถูกไหม
ใช่ครับยิงซ้ายหมดใหม่แล้วก็ยิงซ้ายใหม่ทำสีใหม่ทุกชิ้นเลยครับ
อันนี้ครอบบังครอบครอบเอ่อบังโซ่นี้ก็คืองานงานเก่าที่ติดรถมาเหรอ
งาน งานงานทำสีเอ่องานแท้ทำสี ไม่ไม่ติดติดติดรถติดรถคันนี้มันไม่ไม่อยู่แล้ว
คือติดรถคันนี้เลยไหม อ๋อ
อันนี้แท้ทำสีใหม่ไปได้อะไรมาใหม่แล้วก็ทำสี
สวิงอาร์มเขา
ใช่ครับ swing arm เปลี่ยนใหม่ก็เป็นงาน swing arm เดิมตรงรุ่นเนี่ยแหละครับใช่
โอเคหุ้ยใหม่กิ๊กเลยครับ
ครับผมมีพวกไลน็อตเลสทุกจุด
อ่าโช้คเป็นแกสซี่
แกสซี่ครับใช่
ครับผมอันนี้ตัวปรับ rebound ได้
ครับผม
ทำไมถึงเลือกแบบเป็นตัวแกสซี่
พอใส่ไม่ใส่โช้คมันรู้สึกมันมันเรียบๆไป
อ่ะ
ใช่เพราะมีโช้คเป็นสีๆหน่อยมันก็จะได้แบบดูตัดกันกับรถเพราะว่าเราใส่เป็นล้อแม็กสามก้านด้วย
อืม ตัวนี้ความยาวเท่าไหร่ครับตัวนี้โช้ค
ไม่มั่นใจนะพี่
โช้คตัวนี้เท่าไหร่เบนซ์สามสองศูนย์ไหม
อ๋อโช้คสามสองศูนย์
สามสามสองศูนย์
ครับผม
อันนี้ปรับ rebound ได้จริง
ตัด rebound ได้จริง
ครับผมเคยขี่ยัง
ยังเลยพี่ยังไม่ได้เอาไปลองแบบซัดเต็มๆเลย
เป็นไงรู้สึกพอใจไหมแบบเห็นรถเห็นรถมาสภาพแบบนี้ละ
พอใจพอใจมากเห็น เห็นเห็นรถโอเคมากเลยครับถ้าจะเทียบกับตอนแรกคือ
ครับผม
โอเคครับ
คุ้มค่ากับเสียที่เป็นแสนนะ
คุ้มค่า ใช่
หยอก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 
<laughs> ครับผม
โอเคอ่ะเบาะเป็นทรงแบบหนาหนาเลย
เบาะ เป็นเดิมครับได้ของของไดมอนด์จะเป็นทรงเดิมไม่ปาดไม่อะไรเป็นเบาะตันๆเดิม
เดิม อือฮึ ครับผมน่าจะนุ่มนะ
ๆนุ่มเนี่ยครับใช่
นะนะ สุดอ่ะ
เดิมๆไม่ปาด
ทีนี้การตกก็สวย
กันตกเป็นกันตกเดิมทำสีครับ
ครับผม
แล้วมียางรองปกติ
อือหือราคาอะไรแรงไหมยี่ห้อนี้
ใช่ ไป ราคาอะไรรถนี้ไม่ไม่ได้แรงมากครับ
ครับ
ใช่มันยังพอหาซื้อในพวกแอปอะไรพวกนี้ได้แอปส้มแอปอะไรได้
อ่า
มาดู
แท้บ้างเทียมบ้างก็สลับกันไป
ใช่ครับสลับกันไป
ไม่ได้เน้นใช่ไหม
ไม่ได้เน้นครับก็เน้นแบบเราแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคครับ โอเคมาดูตรงนี้
ใต้เบาะ
โอ้คลีน
มีกล่อง เก็บอะไรเดิม
ครับผมเอาไว้ใส่ถุงยาง
ใช่ครับ
ครับผม
ใส่เครื่องมือเครื่องมือ
ใส่เครื่องมือนะเล่มปกติใส่เล่ม
ใช่ครับมันใส่เอกสารรถ
ไฟท้ายออกหรือเปล่าแบบรถแบบคลีนคลีนอย่างงี้
ครับผม
ดูไฟท้ายเลยดิ
ไฟท้ายเหรอฮะได้ฮะพี่
ไม่ติดนี่งามไส้เลยนะ
กำลังนะ
อ่า เรียบร้อยไฟเลี้ยวออกหรือเปล่า
ออก นี่
ขวาขวาขวา เรียบร้อย ครบครบเลยครับท่านผู้ชม
ครับผม
สวยงามพระรามเก้าจริงๆ โอ้รถมันมีของปลายแฮนด์ก็เป็นน็อตเลสทั่วไปนะฮะ
ครับผม
ฝั่งนี้ก็เป็นทับทิมก็น่าจะเบิกใหม่มาใส่แล้วครับดูท่านผู้ชม
ใช่ครับเบิกเบิกเบิกมาใส่
โชคเชิร์กเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเลยครับมาดูฝั่งนี้กันหน่อยนัดฝั่งนี้ทำอะไรบ้าง
ครับผม
เชิญครับ
ฝั่งนี้แปลงตัวดำเป็นเบรกหน้าดำเป็นดิสครับ
อ่าฮะ
พอแปลงใช้ข้างบนใช้เป็นปั๊มบนเป็นปั๊มย่อครับ
ครับผม
ปั๊มล่างเป็น แปดจุดหนึ่ง ฮะ
สวย
แล้วก็ไล่สายปกติครับผมแล้วก็
สวย
จานเป็นแท้ตอกหมุด
อือฮึ
แต่แท้ทำเรียนไปครับไอของแต่งเป็นจานแท้
ครับ
ใช่ครับ
ชุดล่างนี้เท่าไหร่หมดไป
โห
ต้องแปลงใช่ไหม
ต้องแปลงฮะ
ใครแปลงให้เนี่ย
ช่างเบนซ์เหมือนกันช่างเบนซ์
เบนซ์สระบุรี
เบนซ์ดอนประดู
เบนซ์ดอนประดูนะ
ครับผมเขาจัดการให้ผมหมดเลยแกบอกโจทย์ตามที่ต้องการไป
อ่า ก็คืออยากได้เป็นดิส
อยากได้เป็นดิสเพราะว่าจริงๆมันดำมันก็จะดูเดิมๆเหมือนกัน clean ๆแต่ผมชอบเป็นดิสความปลอดภัยการขับขี่
อ่า อ่ะมันมั่นคงกว่า
มันคงกว่า
ครับ
ครับผม
แล้วก็ทำไมแม็กเป็นสามก้านเลยทีนี้จากล้อซี่เป็นสามก้านเลย
เพราะว่าแม็กเป็นสามก้านเลยผมชอบแต่เด็กอยู่แล้วครับมันเป็นเหมือนของแต่งตรงยุคแล้วก็ความสวยระหว่างแบบ
อือฮึ
มันใส่เป็นสามก้านนะครับ
ครับ
ผมว่ามันลงตัวกับรถรุ่นเก่า
นี่เป็นแม็กอะไร
แม็กสามก้านอ๋อแม็กของร้อยยี่สิบห้า
ของร้อยยี่สิบห้าตัวไหนฮะ
ใช่ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับบอกเป็นแม็ก
อันนี้งานใหม่หรือว่างานบิว
งานบิวพี่
งานบิวนะ
ใช่ไปไปเบิกมาแล้วก็มันนำสีอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
งานเอ็นเป็ด
ครับ
นะรับมุกด้วย <laughs> ครับเอ็นเป็ดด้วย
<laughs>
เอ็นไก่ก็มา
เป็นไก่
ครับผม <laughs> ฝั่งนี้ท่ออุ้ยท่อแม่งอย่างสวย
ท่อ ท่อเหรอท่อของช่างเบนซ์ครับเป็นท่อเดิมผ่า
เบนซ์สระบุรี
เบนซ์ดอนประดู
ครับผม <laughs> ผ่า
<laughs> ก็ผ่าผ่าหมก
อ่าหมกหมกยังไงอ่ะ
ผ่าหมก ผ่าเอ่อเครื่องมันเป็นห้าสามชักเดิมครับ
อืม
ใช่ก็เลยเป็นผ่าผ่าเปิดให้มันโล่งๆนิดนึง
อันนี้ลูกห้าสาม
ใช่ครับคันนี้ทำห้าสาม
เดิมๆ step เท่าไหร่ครับลูกห้าสิบเหรอสี่สิบเก้าห้าสิบเหรอ
เดิมๆ สี่สิบเก้าจุดห้าห้าสิบประมาณนี้
ประมาณนี้แต่ทำไมทางออกใหญ่จังอ่ะ
ใช่ครับ เดิมๆไม่อะ <laughs> ช่วงถามช่างเบนซ์เขาเป็นคนผ่าให้
หรอ
ไม่ดังครับมันผ่า
เฮ้ยขอขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้พี่
ทำนำทำนำทำนำทำ เฮ้ย
ห้าสามพี่
เพราะ
ผ่าหมกทุ้ม
จริงปะเนี่ย
จริง
อ้าว อันไหนนิดหนึ่งบัดนิดหนึ่งได้ปะ เฮ้ย รอเฉย
<laughs> โอเคนะพี่นะ
เอาโอเค
ครับผม
ใบที่เขาผ่าเท่าไหร่
ผ้าอยู่ประมาณพันสาม
พันสาม
ครับ
คือท่อมาเอง
ท่อมาเองท่อเดิมเลยท่อแบบเอาท่อมาแล้วก็ผ่าอะไรเงี้ย
อ่า เขาเดินอะไรใหม่มั่งอ่ะ
เดินคอให้ใหม่ครับมันเป็นจริงๆมันถ้าเป็นของเดิมๆเลยอ่ะมันไม่ใช่คอเลจใช่ไหมครับแล้วก็ไอตัวท่อก็จะแยกมันไม่ได้แยกชิ้นกัน
เออ ครับ อืม
อันนี้ก็คือเหมือนเดินคอเดินไอ้นี่ให้
เดินคอใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
โอเค ประมาณนี้ครับ
ครับผมครับผม
อันนี้งานหลังเป็นดำนะครับเก็บสีใหม่ลายยางก็สวยงามครับตัวนี้เป็นยางนะครับ
ใช่ครับ
เอออะไรเสียงห่านมาจากไหนเนี่ย
<laughs> เสียงโซ่เสียงโซ่
ฮะ ที่นี่เลี้ยงห่านเหรอ เฮ้ย อะไร เดี๋ยวนะ
เออ
ทำไมมีเสียงห่านออกมาเมื่อกี้
ว่าโซ่โซ่ยังไม่ได้ตั้งดีพี่ยังไม่ได้ตั้งโซ่
อ๋อเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เออโซ่
เฮ้ยห่านอยู่ไหนเนี่ย ใครเลี้ยงห่านเนี่ย
<laughs> บางโซ่บางโซ่บางโซ่
อ๋อโอเค
ครับผม
หยอกล้อกันเล่นนะครับแต่เอาจริง
ครับ
ยางเป็นคาเมลนะครับท่านผู้ชมเป็นลาย เป็นลายแบทแลก
แบ็คแรกครับแบ็คแรกข้างหน้าลาย
ครับข้างหน้าเป็นลายตรง
ลายตรง
ครับผม
ครับผม
โอเค
ตามยุค
ถ้าใครไม่รู้จักช่างเบนซ์ดอนประดูนนะครับตอนนี้ พี เอส แอล อาร์ ซี มาขึ้นและทำสีที่นี่นะครับเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ต่อจากอาจารย์นะครับ
ครับ
ก็คือผมเอารถมาให้เขาทำที่นี่แหละ
อืม
ผมไม่รู้ศรัทธาอะไรเขา แต่อยู่ๆผมก็มาเหมือนโดนวางยาซะงั้นฮะท่านผู้ชม
<laughs> อ่าครับ
อ่ะประมาณนี้ดูรวมๆของน้องนัทนะครับน้องนัทหมดประมาณแสนกว่านะครับแต่บอกเมียว่าสามหมื่นนะฮะประมาณนี้
ครับ เอามัน <laughs>
เครื่องทำเยอะไหม
เครื่องอะครับเปลี่ยนไม่ก็ overhaul ใหม่ก็แบบทำแบบใหม่หมดเลยครับใช่แล้วก็เปลี่ยนเสื้อจากเสื้อเหล็กเป็นเสื้อเว็บร้อย
อ่า ได้ตาม step แน่นอน
ครับผม
แรงไหมทำที่ช่างเบนซ์ดอนประดูเนี่ย
โอเคแรงแรงอยู่มั้งครับแล้วผมยังไม่ไปลองขี่นะแต่ว่าแรง
อ่า
ผมผมมั่นใจว่าแรง
เขาบอกว่ารถเขาไปแดกคนนั้นคนนี้แดกกระจายเลยตอนเนี้ย
<laughs>
เออ ขิงยังตกปลาอาจารย์บอก <laughs> โอเคเนี่ยครับประมาณนี้ยางก็เป็นลายตรงนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ
ต้องลองดู <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ ครับ
ก็มันเป็นสไตล์รถเนาะสมัยนี้ดูรวมๆรถของน้องนัทครับสวยงาม
ครับผมขอบคุณมากครับ
เป็นสไตล์เน้นเดิมแต่ก็มีความเป็นร่วมสมัยอยู่หลายจุด
ครับ
อย่างเช่นปั๊มจุดหนึ่งแล้วก็แก๊สซี่แล้วก็มีลายความเป็นญี่ปุ่นคาวาอิแสดงว่าชอบญี่ปุ่นใช่ไหม
นิดหน่อยพี่นิดหน่อย
ดูทุกคืน ฮะ
<laughs>
เป็นไง วงการญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาอยู่ได้เพราะวัยรุ่นไทยนี่แหละ
ไปรุ่นไทยนะพี่นะ
ครับผม จริงๆพี่จะไปคัดแล้วแต่พี่สี่สิบเก้าคัดไม่ได้
<laughs>
<laughs> หมายถึงความสูงความสูง
เออ อ๋อความสูง
อ่ะนัด ขอฟังเสียงอีกรอบหน่อย
ครับผม ฟังเสียงรอบนะพี่นะ
อ่ะอีกรอบหน่อยอีกรอบหน่อย คันนี้สองร้อยแปดสิบ จี พี เอส นะครับ
โอ้โห
จี พี เอส มันรวน <laughs> เออรอเลยขับไปเงี้ย
ครับ
แหม พี่ว่าขับไปรับสาวๆหลังมหาวิทยาลัยนครปฐมนี่ก็น่าจะมันดีนะ นะ
<laughs> รถเก่าครับรถเก่า
เอาไปส่งแก๊ปไปส่งแก๊ป
เออ
อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้พอพอ
ประมาณนี้ครับครับผม
พอ
ครับผม
คันนี้ขายไหม
ไม่ขายพี่ story พี่
ไม่ได้ขาย แสนหนึ่ง
โอ้ไม่เอา
ไปตั้งแต่ห้าหมื่นเลยยัง
ไม่ไม่ไม่อยู่กับผมนี่แหละไม่ขายความทรงจำใช่เรื่องราวมี
ยัง ไม่ขายเลย
story
แล้วพ่อเห็นเป็นไง
ยังยังผมจะทำคลิป
อ๋อเหรอ
อยู่เหมือนกันว่าสมมติว่าเอาเรารถไปให้พ่อดูอะแบบจะถ่าย reaction พ่อเหมือนกัน
พ่อจะพูดว่ามึงทำทำไมทำไมไม่เก็บเงินไว้ตอนนี้
เออเอ้ยดำทำไมรถเออ เอา อยากอยากเห็น reaction แกเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย story เปิด
เออ
เปิดใหม่เลยนะ
ครับ <laughs> จะเป็นมันจะเปลี่ยนเรื่องเลย
จากจากต้นจากต้นคลิปดราม่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
จะเป็นอีกเรื่องเลยทีนี้
เอามาอ่ะใครสนใจอยากจะเข้าไปติดตาม Facebook ของน้องอยู่ที่ตรงนี้ครับ Facebook อะไรฮะ
อ่า P A R I N Y A ครับปริญญา
ครับผม
L O B E Y A M
ตอนนี้น้องนัททำอะไรอยู่เอ่ย
ขับแก๊ป
นะ
อ่าแล้วก็รับจ้างทั่วไป
เจอสาวๆบ่อยอะดีอย่างงี้
อ่าก็นิดหน่อยนิดหน่อยพี่นิดหน่อย
ฮะ มีเป้าประมาณแบบส่งฟรีแล้วถึงห้องเนี้ย
เอ้ยไม่มีโอ้โหเราก็เออจรรยาบรรณหลัก
ไม่มีนะ จรรยาบรรณมี ครับผมประมาณนี้น้องนัทอย่าลืมเข้าไปติดตาม
ครับผม
Facebook ของน้องนัทที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณอู่ของ
ครับ ช่างเบนซ์ดอนประดู
ช่างเบนซ์ดอนประดูนะครับแล้วก็ใครอยากจะทำสีคุณภาพแบบนี้
ใช่ครับ
ทู เค แล้วก็ระบบสีเคลือบทุกอย่างจบที่นี่
ครับผม
ที่ช่างเบนซ์สระบุรีนะครับผม
เป็นดอนประดูพี่ <laughs> โอเคครับมาสวัสดีครับ
เดนเบนซ์ดอนประดูอ่ะนัดไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอสโมโตไทยแลนด์ ครับอยู่กับน้องนัทแล้วก็
ครับ
เจ้าตัว Dream ท้ายมน
ดิมไทยมน
คันงามคันนี้ครับท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ